ของการทำโครงหลังคานะครับ ที่วัดยวดจังหวัดอยุธยานะครับ ครับผม
ครับสวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่วัดยวดนะครับอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ วันนี้นะครับโครงการ หลังคานะครับของวัดนะครับที่เราทำงานให้กับอบจ.อยุธยานะครับก็ใกล้จะเสร็จเต็มทีแล้วครับ ตอนนี้กำลังดำเนินการติดตั้งไซลิ่งอยู่นะครับเหล็กไซลิ่งนะครับ เป็นเหล็กไซลิ่งก็คือเหล็กด้านข้างนะครับเป็นครอบข้างนะครับ นี่ฮะก็มีรถเทียบ นะครับแล้วก็ทีมงานอยู่ด้านบนนะครับลองเดินดูนะครับดูด้านบนนะครับ ก็จะมีทีมงานนะครับคอยเชื่อมเหล็กอยู่ด้านบนนะครับ ขึ้นไปเชื่อมนะครับ ครับโครงการนี้จริงๆแล้วเนี่ย ระยะเวลา4 เดือนนะครับแต่เราทำจริงๆเนี่ยประมาณแค่2 เดือนกว่าเองนะครับผม งานมีตั้งแต่ในเรื่องของเข็มเจาะ นะครับมาถึงในเรื่องของ footing ตอหม้อนะครับแล้วก็ตั้งเสาแล้วก็โครงทัดต่างๆนะครับ แล้วก็มุงหลังคาด้วยนะครับอีกไม่กี่วันคงได้มุงหลังคาอันนี้ด้านในเรื่องของงานแปรนะครับ ดูด้านบนนะครับงานแปรนะครับเริ่มติดตั้งแล้วนะครับใบบางส่วนแล้วนะครับ ก็ใกล้เสร็จเต็มทีนะครับเดี๋ยวมาดูงานจับเสียมเรานะครับ อันนี้งานเสียมนะครับ งานเสียมเสานะครับนี่ฮะโอ้โหคมกริบเลยนะครับ เสียมเสานะโอ้โหคมมากเลยครับบาดเราได้เลยนะครับทีมงานมืออาชีพจริงๆครับ นะครับงานเสียมงานเสียมงานฉาบนะครับ ถ้ายังไม่เสียมนี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เสาที่ยังไม่เสียมนะครับพอเราเสียมแล้วก็คมกริบเลยครับ ครับผมก็ไม่น่าเกิน10 วันนะครับงานก็น่าจะจบแล้วครับ สัญญาหมดประมาณวันที่18พฤศจิกายนนะครับวันนี้วันที่3ประมาณวันที่3นะครับ ก็ใกล้เต็มทีครับก็ ชาวบ้านจะได้เข้ามาทำพิธีกรรมทางศาสนาในที่นี้นะครับคือทางเจ้าอาวาสเองก็อยากได้พื้นที่ตรงนี้นะครับเพื่อ ใช้ในกิจการของสงฆ์นะครับแล้วก็พิธีกรรมทางศาสนาให้ชาวบ้านเข้ามานะครับในอาคารหลังนี้นะครับผม ครับ ก็เนี่ยฮะ ยากครับงานจะเบียดนะครับงานสร้างเบียดอาคารนะครับงานที่มีลักษณะการเบียดอาคารเนี่ยจะยากนิดนึงนะครับเพราะว่า เรากลัวในเรื่องของฐานรากเก่า นะครับว่าจะมีการ ทรุดหรือว่าไปทำให้ฐานรากเขามีปัญหาได้นะครับก็ต้องระวังอย่างมากนะครับ ก็เสร็จกันหมดแล้วนะครับเรื่องงานฐานรากเหลืออีกนิดเดียวครับนะครับก็จะจบแล้วนะครับ ก็ยังไงฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณมากครับครับผม